ำแอปสมาธินะครับ ชื่อแอป Wimutt อยู่ขั้นตอนการเริ่มต้นนะ ก็คือจะเป็นแอปสอนคนทำสมาธินะสอนทำอานาปานสติเนี่ยแหละทำสมาธิอานาปานสติแบบเริ่มต้นเป็นแอปเลย หรือว่าทำสมาธิเพื่อการทำงาน เพื่อการเล่นกีฬาสมาธิเพื่อสุขภาพอะไรพวกเนี้ยเนาะเผื่อใครที่แบบเฮ้ยสนใจแอปแบบเนี้ยแล้วอยากได้อะไรเพิ่มหรืออยากได้ฟีเจอร์อยากได้ฟีดหรือมีคำแนะนำอะไรเนาะเผื่อผมเนี่ยครับกับทีมของผมเนี่ยจะได้ไปพัฒนาแล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนนะถ้าเกิดใครแบบชอบคลิปแบบนี้แล้วคิดว่ามีคำแนะนำดีๆ หรืออะไรที่อยากจะให้เพิ่มเติมในแอปเนี่ยหรืออยากจะมีลูกเล่นอะไรในแอป กดเข้าไปทำสมาธิเช้าเที่ยงเย็นรู้ลมหายใจอะไรแบบนี้ให้มีการเตือนหรือมีการแบบทำสมาธิแล้วเก็บเลเวลของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเงี้ยผมก็มองว่าผมจะทำฟรีให้แบบทุกคนได้ใช้เลยแบบมีแอปเหมือนแบบออกกำลังกายอะไรมีเป็นแอปทำสมาธิแล้วยิ่งทำสมาธิเลเวลยิ่งเพิ่มก็เก็บเลเวลในแอปเก็บเลเวลในแอปเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็มาดูตัวเองเฮ้ยอ๋อทำสมาธิเพิ่มเมื่อก่อนเคยโกรธแล้วด่าคนเดี๋ยวนี้โกรธไม่ด่าแล้วโกรธเสร็จก็รู้ว่าโกรธเดินหนีนะเฮ้ยดูเลเวลเนี่ยผมก็คิดประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีแนวทางหรือคำแนะนำอะไรดีๆนะก็เม้นแชร์นะครับแชร์ความคิดเห็นกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปไปเยอะๆนะครับจะได้มีแอปดีๆให้ทุกคนได้ใช้นะครับแอปอานาปานสตินะครับชื่อแอป Wimutt